สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกันอีกนะคะเช้าวันศุกร์นะคะเป็นเช้าวันดีวันหนึ่งนะคะ วันสุดสัปดาห์เนาะขอให้ทำงานกันอย่างมีความสุขแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดพักผ่อนของพี่น้องนะคะ เอ่อวันนี้เข้ามาแล้วก็เอาเลขสองตัวมาให้นะคะตามที่รอคอยแล้วก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็ <laughs> ก็เอ่อแต่ละ จิตแต่ละใจเนาะบางท่านก็ได้เลขเป็นส่วนตัวของตัวเองแล้วไม่ว่าจะเลขเลขอะไรเอาของอาจารย์ไปผสมกับเลขอะไร อ่าแล้วก็ทบทวนกันให้ดีนะคะว่าเลขที่ท่านได้นะเป็นเลขอ่าเลขเด่นไหม เลขดับไหมนะคะแล้วก็ชั่งใจให้ดี ดูให้ดีนะคะ อันไหนที่ไม่มีในอาจารย์เป็นเป็นเลขที่อาจารย์คือ อดูแล้วว่ามันไม่เด่นนะคะก็บอกพี่น้องตามนี้นะคะพี่น้องจะ ชอบอะไรอาจจะไปเด่นของพี่น้องอาจจะไปอยู่หลักร้อยก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะก็ อันนี้ก็จะไม่ทำให้ไขว้เขวเนาะตามความชอบหรือถ้าท่านชอบตรงนี้ท่านก็เลือกเอาไปเล่นนะคะคิดให้ดีแล้วแต่โชคแต่ลาภของเราเนาะ แต่ถ้าหากว่าต้องการให้อาจารย์เลือกให้นะคะก็เข้ามาใน วี ไอ พี เท่านั้นงวดนี้มั่นใจมาก คือถ้าถามอาจารย์มั่นใจไหมมั่นใจมากรอบนี้นะคะยังไงก็ต้องได้เงินกันนะคะ ใครที่ติดขัดมีหนี้สินนะอยากจะปลดหนี้อยากจะลองเข้ามาเป็นสมาชิกอาจารย์สักครั้งหนึ่งสิเพราะว่าดูมานานแล้วยังไงก็ไม่เคยพลาด ก็คนอื่นเขาก็ม้วนเสืออาจารย์ทั้งหลายม้วนเสือเขาไปทำอาชีพอื่นกันแล้วแล้วก็ ไป ค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่คือเขาเข้ามากอบโกยคือบางท่านก็ ร่ำรวยกันกันแล้วอะเนาะคือใช่เลขอะบางทีดวงของคนมันมาพักๆจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นดวงอาจารย์หรือดวงอะไรหรือดวงพี่น้องลูกศิษย์อะไรก็แล้วแต่ คนเราเวลาดวงพุ่งเขาจะเฮง เราก็จะเป็นช่วงกอบโกยไปให้เขา ไปลงเขาบางทีไปซื้อนู่นซื้อนี่ไปเป็นสมาชิกแต่เราไม่เคยเข้าเลยคือไม่เคยได้เลยเพราะว่าอะไรบางที เขาให้ตรงนะ แต่เราไม่ชอบอ่ะ เขาให้เลขมาห้าหางเลขนี้อย่างนี้อันนี้น่าจะอันนี้น่าจะเขาไม่ได้ฟันธงให้แต่เขาบอกว่าอันนี้น่าจะมาอันนี้อันนี้แต่ว่าเอาไปลาวเอาไปรูด เขาบอกเราก็จริงเขาได้เปอร์เซ็นต์เต็มๆแต่ว่า เราต้องเอาไปกะไปเกณฑ์ว่าอันนี้ต้องเอาไปเข้ากับอะไร หว่านแหลงอวนกันเยอะแยะ อ่าแต่คนให้รวยอะไรประมาณนี้แต่ของอาจารย์ไม่ได้มีอะไรที่จะมาให้เนาะ ที่จะมามาเสียมาอะไรเพราะว่าเราให้จริงๆเราทำมาอย่างเงี้ยเลขคำนวณอะเราไม่ได้ช่วงฟุกอะไรเลยที่จะร่ำรวยแล้วกอบโกยแล้วออกไปข้างนอกเพราะว่า อ ของลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยส่วนมากก็จะดูเพราะว่าเออเป็นคำนวณ เราไม่ได้จุดธูปเอาธูปมาแต่ละอันแล้วก็จุดให้พี่น้องเสี่ยงเอาหรือจับฉลากจับนู่นนี่หรือฝันอะไรอย่างนี้ หรือสันนิษฐานเอาอะไรอย่างนี้แล้วก็ มียานวิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่ได้ว่าใครเนาะแต่บางคนเขาเป็นอย่างนั้นด้วยความศรัทธาความเชื่อถือของเขาเนาะอันนี้เราไม่เกี่ยวกันแต่ของเราเนี่ยมันไม่มี เราก็ไปของเราเรื่อยๆอย่างเงี้ยสิบกว่าปีอาจารย์ก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ตรงเนี้ยให้เลขเหมือนเดิมคือใช้สมองอะใช้สมองอย่างเดียวไม่ได้ไปใช้ความเชื่ออะไรเลยแล้วก็สูตรที่เราทำเราก็ใช้สมองบ้านๆของเรานี่แหละนะ เออแล้วก็ พี่น้องก็อาจจะสงสัยแล้วก็อาจารย์ขอ เอ่อพูดกับพี่น้องเอ่อหนึ่งเรื่องนะคะ ด้วยด้วยว่าท่านหวังดีหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์ทราบว่าพี่น้องหวังดีนะหวังดีที่ว่า เวลาอาจารย์ส่งอะไรไปให้แล้วพี่น้องส่งตอบกลับมาเอาเอาเลขของอาจารย์คนอื่นหรือว่าเอาความคิดเห็นของคนนั้นคนนี้เอาลิงก์ของคนอื่นเข้ามา แล้วก็ส่งมาให้ที่เป็น พี่น้องบ้านๆบางท่านไม่ค่อยรู้หรอกว่าส่งอะไรมาเนี่ยต้องกดเข้าไปในนั้นก่อนมันเป็นภาษาอังกฤษพี่น้องเห็นไหมคะ เขาเรียกว่าลิงก์ลิงก์เนี่ยกว่าเราจะเข้าไปเนี่ยเราต้องใช้โทรศัพท์ของเราเนี่ยกดเข้าไปดู พอกดเข้าไปดูใช้แว่นกดส่องเข้าไปดูถ้ากดเข้าไปถ้าหากมันเป็นของมิจฉาชีพเนี่ยมันบล็อกละมันล็อกเราละล็อกเราเข้าไปใน ธุรกิจธุรกรรมของมันน่ะทีนี้มันจะเข้ามาบังคับอะไรเราก็ได้ พี่น้องอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ อย่างคุณ อาจารย์ก็ไม่เอ่ยชื่อหรอกเนาะเพราะว่าท่านก็ตอนนี้ก็เข้ามาเป็นสมาชิกชั่วคราวอยู่ ท่านชอบเล่นเลขวิ่ง รอบนี้ก็ได้รวยอ่ะก็รวยทุกรอบไปแหละเลขวิ่งอาจารย์ไม่ค่อยผิด หลักร้อยก็เข้าหลักสามก็เข้านะเข้าตลอด อ่าก็ แต่ท่านส่งลิงก์มาให้อาจารย์ดูตลอดว่าเนี่ยของอาจารย์คนนี้ให้เข้าอันนี้คุณอาจารย์นี่แต่ไม่เข้าหรอกค่ะเนาะ อะไรอะสองหกหก สองหกหก อะไร หกแปดเจ็ดเก้าอะไรก็ไม่รู้อะเนาะที่ท่านเอาส่งมาให้ส่งมาให้อาจารย์ขอร้องว่าอย่าส่งลิงก์นะคะท่านเป็นสมาชิก วี ไอ พี อ่าเข้าใจว่าท่านหวังดีอาจารย์ไม่ได้รับหวยแล้วค่ะที่จะเอามาเอาของคนอื่นมาผสมผสมไม่เอาไม่เอาเลยเพราะว่าอาจารย์คิดด้วยตัวเองคำนวณด้วยตัวเองนะคะไม่ไม่เอาเนาะอย่าส่งเข้ามานะคะลิงก์ไม่ว่าท่านใดอย่าส่งลิงก์ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ว่าอันนี้เข้ามาแล้วมันจะรู้ไอ้นู่นไอ้นี่ไม่เอาค่ะอาจารย์ไม่ต้องการรู้อะไรเลย นะคะ ขอบพระคุณที่เป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้ทราบโลกภายนอกถ้าทราบโลกภายนอกเราไม่มาดูตรงนี้ค่ะเราไม่ดูในลิงก์ในลิงก์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเฟซหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เขา เขาจะบอกเลยอ่า อาจจะเสี่ยงนะอาจจะอันตรายนะเนี่ยเขาจะเตือนเลยนะ อ่าอันนี้อ่าถ้าเข้าไปอาจจะมีอันตรายหรือโทรศัพท์เขาเขาจะบอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะเข้าดูเราต้องเสี่ยงชีวิตเข้าไปดูขนาดนั้นก็ไม่ดูค่ะเนาะ อ่ะขอบคุณมากๆแต่อย่าส่งนะคะอาจารย์ก็เตือนแล้วแอดมินเขาก็จะเตือนไว้ว่าคุณอย่าส่งเข้ามานะอันตรายเราไม่รับไอ้พวกลิงก์พวกเนี้ย แล้วก็เอาเข้ามาไว้ในเครื่องมาคาไว้เผลอไผกดดูมันจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเนาะเอาอันนี้ก็เตือนอีกอย่างหนึ่งสำหรับพี่น้อง วี ไอ พี นะคะ คุณไม่ต้องส่งลิงก์พวกนี้มานะคะถ้าคุณมั่นใจอาจารย์คุณเล่นเลขอาจารย์นี่แหละหรือไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเล่นก็ไม่เป็นไรงวดนี้ไม่มั่นใจนะงวดนี้กลัวไม่เล่นก็ไม่ว่าอะไรแต่อาจารย์มีหน้าที่ส่ง ส่งให้ทุกงวดค่ะเราไม่มีผิดพลาดเราส่งให้งวดนี้เราก็ส่งให้นะเราจะส่งให้อย่างนี้เพราะว่าเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องรับผิดชอบต่อพี่น้องที่เข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี ถ้าท่านใดเข้ามาใหม่นะคะ พี่น้องก็ดูก่อนว่าเลขอาจารย์น่ะเข้าจริงไหมแล้วเข้ามานานหรือยังเข้ามากี่ปีแล้ว ก็เข้าอยู่อย่างนี้ค่ะไม่ว่าสูตรไม่ว่าอะไรอาจารย์ไม่เคยผิดไม่เคยเพี้ยนเลยนอกจากว่าบางทีคำนวณผิดนะเอาเอาสูตรนู้นมาส่งคำนวณอันนี้สลับกันอะไรเงี้ยพี่น้องเขาก็จะเตือนเขาจะบอก พี่น้องของอาจารย์น่ารักมากเมื่อวานนี้เข้าไปแป๊บเดียวเข้ามาดูเป็นพันคนเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้สมาชิกของอาจารย์รดาชี้ทางรวยตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น รดาพาเติมบุญเพราะว่ามันไปซ้ำแต่ตอนนี้ได้แล้วเขาเอาไปก็จริงเขาทำไม่ได้ แล้วเขาก็ไปคาอยู่อย่างนั้นน่ะอาจารย์รดาชี้ทางรวยช่องของอาจารย์น่ะเขาทำเอามาทำธุรกิจอะไรตอนแรกเขาเอาไปรู้สึกมันเหมือนจะไปออกเหมือนของอาจารย์เนี้ยเสร็จแล้วเขาทำไม่ได้ ตอนนี้ช่องมันคาอยู่ เราก็เห็นแล้วของเราอ่ะคนตามเป็นล้านนะอาจารย์สิบกว่าปีคนตามเป็นล้านเออ แล้วก็ เออเสร็จแล้วก็ เขาทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า มันเอ่อเอา เขาจะเอาเลขจากตรงไหนเนี่ยต้องมารออาจารย์ทำแล้วก็เอาไปลง มันไปลงอันเดียวกันไม่ได้เขาก็ YouTube เขาก็ดูเหมือนกันว่า ของคุณนี่มันยังไงใครออกก่อนแล้วใครก็คอยติดตามมันก็ไม่ใช่ เขาก็คงจะเอาไปไว้ทำอย่างอื่นนั่นแหละช่องอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราเข้ารหัสไม่ได้ พอดีอาจารย์เนี่ย เออสะเพร่าไปหน่อย เอาให้ให้ลูกน้อง ทำรหัสให้ คือรหัสเนี่ย ที่จริงเราไม่ต้องไว้ใจใคร รหัสของเราเองพอเขา พอเขาส่ง รหัสอะไรเงี้ยให้เรายืนยันเรายืนยันไม่ได้เพราะเขาล็อกเอาไป ช่างมันค่ะเนาะใครทำไงได้งั้นไม่ว่ากันแล้วก็ช่องของติดตามก็ของอาจารย์ก็ฝากติดตามกันด้วยแคปได้เลยนะคะอันนี้อาจารย์จะถือไว้เนี่ย ใครอยากเข้ามาสมาชิก วี ไอ พี เข้ามาได้เลยค่ะไม่ต้องกลัว คุณเข้ามาคุณไม่ผิดหวังคุณรวยแน่คุณได้แน่ อ่าแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยรอบนี้มัน มันสัญจร คุณเห็นสัญจรไหมล่ะคะของอาจารย์น่ะถ้าไม่ออกตองจริงๆอ่าสองตัวคุณคุณได้แน่ถ้าเขาล็อกบนเราก็ได้ล่าง ขอโทษนะคะไม่ใช่ล็อกอ่ะคือเขาเลขเขาเขาจับได้เลขอันเดียวกันว่างั้นเถอะพูดไปเดี๋ยวผิดกฎเพราะว่าไม่ได้ล็อกเขาเขาจับเลขได้ตรงกันเขาขึ้นไปหกคนจับได้สี่คนนะเลขเดียวกันเนี่ยอืมทางนี้เราก็พลาดแล้วอ่าแต่ งวดนี้ก็มั่นใจมากเนาะมั่นใจมากพี่น้องเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะ เราเริ่มกันถ้าใครไม่ค่อยเชื่อใจไม่อะไรพี่น้องย้อนไปดูนะคะอันนี้อันนี้เปลี่ยนสมุดให้ดูไม่ได้ เริ่มอันแรก เอออะอย่าง หลักร้อยหลักร้อยก็ได้ อ่ะมันอาจจะไม่เข้าร้อย ก่อนหน้ามันเข้าร้อย ที่ขีดขีดไว้เนี่ยเข้าทั้งนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ ที่อาจารย์วงกลมอ่ะ มีไม่เข้าอยู่ออกตองออกอะไรเนี่ยเนี่ยเข้าทั้งนั้นแหละค่ะ อันนี้ขนาดหลักร้อยนะเนี่ยค่ะ อันนี้งวดใหม่แคปได้เลยนะถ้าพี่น้องท่านไหนเข้ามาใหม่หลักร้อยบอกก่อนนะหลักร้อยเนี่ยขอให้พี่น้องอ่า ซื้อลอตเตอรี่อ่ะเอาอันเนี้ยพวกเนี้ย เอาไว้หลักร้อยไม่ว่าจะเป็นสามตัวหน้าเอาไว้ข้างหน้ารางวัลที่หนึ่งก็ได้นะ ข้างหน้าหรือว่าไว้หลักร้อยก็ได้ เผื่อพี่น้องแจ็คพอตได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ก็อย่าลืมอาจารย์แล้วกัน นะอ่ะอันนี้แคปหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่ะ แล้วอย่างเลขวิ่งเนี่ย อ่ะวิ่งบนเนาะ อ่ะเลขวิ่งเนี่ย อ่ะ อันนี้ออก สามแปดแปดเนาะ ถ้าไม่มั่นใจจะไม่ให้นะเลขวิ่งอ่ะ อันนี้ออกอะไรคะสามศูนย์เก้า ภายในห้าหางหกหางเข้าสามตัวโอเคใช่ไหมคะ อ่ะอันนี้งวดใหม่มีสามกับสี่ บน พี่น้องก็จัดไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่ะ อันนี้สองตัวบนงวดนี้ที่อาจารย์ให้วันนี้เป็นเลขที่อาจารย์เลือกแล้วว่าต้องอยู่ในนี้นะคะ ถ้าเชื่อก็เล่นไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรพี่น้องมีวิจารณญาณแล้วพี่น้องก็ส่วนมากก็จะเก่งนะอาจจะมีสูตรของตัวเองว่าอันนี้มันดับอันนี้มันเด่น เอ่ออาจารย์อยากจะคันปากยิบยิบพี่น้อง กลัวอาจารย์กลัวกลัวพี่น้องจะเสียเงินนะ แต่ถ้าเล่นแล้วก็เล่นให้น้อยหน่อยนะแต่ว่ารอบนี้มันจะมาหรือไม่มาอาจารย์ไม่รู้ แต่รางวัลที่หนึ่งนะถ้ามันออกอะไร สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งอ่ะบวกได้เท่าไหร่คือเป็นเลขดับ แต่ถ้าหากเอาเก้าบวกศูนย์เนี่ยมันออกสามศูนย์เก้าถูกไหมคะสามศูนย์เก้านะเอาเก้าบวกศูนย์ไม่มีค่าอาจจะมาเก้าก็ได้หรือมันเป็นตัวดับเนาะสองหน่วยสิบเนี่ยอาจารย์เคยบอกว่าบวกกันแล้วมันเป็นตัวดับเหมือนสองตัวล่างก็เหมือนกัน แปดกับเจ็ดบวกกันแล้วเป็นห้า อ่างวดนี้อาจจะเป็นห้าดับ แต่ก็ไม่แน่มันก็เด่นเหมือนกันก็คิดว่าบางทีก็อาจจะมาก็ได้นะอาจจะมาหลักไหนก็ได้ เพราะว่ามันมันดับนานแล้วเนาะอ่าก็ก็อธิบายให้ฟังอย่างนี้อ่าแล้วก็พี่น้องจะเล่น อ่าข้างบน อ่าบางบางท่านก็บอกว่ามันจะมา ไอ้นี่ <laughs> อาจารย์ก็พูดได้ไม่เต็มปากเนาะก็พี่น้องถ้าท่านใด นั่นก็ฟังเอานะคะ อ่ะเลขวิ่งล่างเนาะ วิ่งล่างงวดที่แล้วแปดเจ็ด ออกแปดเจ็ดบวกกันได้ห้า ก่อนหน้านู้นออกเอ่อ ออกอะไรเนาะ อืม อาจารย์ก็จำไม่ค่อยได้แต่ว่ารู้ว่าเอาบวกกันแล้วมันเป็นเลขที่ไม่เด่นเนาะ อ่ะรอบนี้ เจ็ดกับห้า เจ็ดกับสี่ก็สวยนะแต่อาจารย์คิดว่ามันเป็นห้าแต่ว่าห้าบางทีก็มีสิทธิ์มา ข้างล่างแต่อาจารย์ก็ชอบสี่นะแต่ทำไปแล้วก็เรียกว่าไม่เป็นไร คือไปดูสูตรอื่นแล้วมันไม่ไม่ดับก็เลยใช้เจ็ดกับห้า แต่ถ้าเอาหน่วยสิบบวกกันเนี่ยมันได้ห้า แต่ก็พี่น้องก็ แต่เจ็ดอะมั่นมากมั่นเจ็ดนะคะอาจารย์มั่นใจเจ็ดมากก็เอาไปใส่แล้วกันนะ ลองดูลองดูนะ อ่ะ แล้วสูตรนี้ถ้าพี่น้องเข้ามาใหม่นะคะชุดคัดเล่นเนี่ยคัดเอานะคะงวดที่แล้วมันเป็นยังไงพี่น้องเห็นอยู่เนาะ ออกแปดเจ็ดออกศูนย์เก้าเราก็มีกลับให้ด้วยเก้าศูนย์ เจ็ดแปดไม่มีนะ อืมเอ้ยมีเจ็ดแปดด้วยนะเนี่ย เอออันนี้กลับให้หมดเลยนะ อืม ถ้ามันกลับให้หมดเลยพี่น้องต้องเล่นกลับนะคะ เออ กลับทั้งสองอันถ้ายิ่งถ้ามีกลับเนี่ยเพราะว่าเลขเราจะเล่นน้อยละมันจะตัดออกไปหนึ่งหางละมันจะมีเจ็ดหางหกหางเท่านั้นเองเนาะอันนี้กลับเสร็จเลยนะ โอเคนะอ่ะแคปได้เลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เล่นแล้วอย่าลืมกลับทุกครั้งนะคะเลขกลับนะ อ่ะสูตรสูตรบนสูตรบนเนี่ยพี่น้องเห็นอยู่เนาะ เพราะว่าอาจารย์ถ้ามาไว้ข้างหน้าเนี่ยพี่น้องโปรดระวังโปรดเล่นให้ให้เยอะกว่า ไอ้ตัวที่อยู่ข้างหลัง ถ้าออกเบิ้ลออกหามอะข้างหลังมีสิทธิ์ออกนะ รอบนี้ ถ้าเบิ้ลหามก็จะมีเลขเออ เห็นไหมคะ เนี่ยสูตร ถ้าพี่น้องเข้ามาใหม่จะดูย้อนดูนะคะถ้าไม่เชื่อใจ ถ้ามั่นใจเชื่อใจก็เข้ามาค่ะ วี ไอ พี อาจารย์ถ้าได้คุยกับอาจารย์หมายความว่าดวงเรา สมพงษ์กันละเพราะว่าคนกี่ล้านคนละกว่าจะเข้ามาเจอกันนะมันมันไม่ใช่เอ่อ ธรรมดานะมันเป็นดวงนะที่สมพงษ์กันเข้ามาเนาะ อ่ะ เออ อาจารย์จะบอกอะไรล่ะ อืม อาจารย์จะบอกอะไรก็ไม่รู้ลืมนะคะพี่น้องค่ะ มานึกได้แล้วจะบอกแล้วกัน ชุดคัดเล่นนะคะชุดคัดเล่น พี่น้องเล่นแล้วตัดเอานะคะมันไม่ใช่ว่าเออจะให้เล่นหมดนี้แล้วพี่น้องท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมดูแล้วก็อย่าลืมแชร์แล้วก็เหมือนเดิมนะอันนี้ก็หลายนาทีอยู่แล้วเนาะเอ่อกาแฟของอาจารย์ขอบพระคุณมากๆเมื่อวานที่พี่น้องเอ่อช่วยซื้อเอาไปทดลองมั่นใจเชื่อใจที่ช่วยซื้อกาแฟนะคะ รอนะวันนี้ของใหม่จะมาแล้วก็อาจารย์จะส่งของใหม่ไปให้พี่น้องที่สั่งเมื่อวานนะต้องรอหน่อยนะอาจอาจจะสามวันถึงเนาะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ อ่าพรุ่งนี้อ่าแพ็คของส่งเนาะ อ่าวันนี้มันเป็นวันศุกร์อาจจะแพ็ควันจันทร์นะคะเนาะ อ่ะอันนี้เป็นผลไม้สามสิบเอ็ดชนิดพี่น้องดีมากๆอาจารย์ก็ทานไปแล้วเนี่ยค่ะยืนท้องแห้งท้อง <laughs> กิ่วอยู่นี่แหละ เพราะว่าตื่นขึ้นมาทานน้ำหนึ่งแก้วอาจารย์จะทานน้ำอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องเนี่ย น้ำเนี่ย เป็นแก้วเลยเป็นนั่นเลยแต่ก็ไม่หมดหรอกแต่ก็ทานเยอะอะแล้วก็เพราะว่าคนเราตื่นขึ้นมาในเลือดมันข้น ภาวะเลือดข้นเพราะเรานอนกี่ชั่วโมงอะร่างกายเราหยุดทำงานเนาะหลับอย่างเดียวตื่นขึ้นมาก็ทานน้ำแล้วก็เดินตุปัดตุเป๋ตื่นไปก็เสียบกาแฟ <laughs> เสียบกระติกน้ำร้อน แล้วก็ทานกาแฟเนี้ยแล้วก็โอเคสบายมากเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมนะคะ อ่ะแล้วก็วิตามินซีอย่าขาดนะซื้อที่ไหนก็ได้ถ้าไม่ซื้อของอาจารย์ก็ไม่เป็นไรแต่วิตามินซี เราอายุมากเราสมควรจะทานถ้าบางคนไม่ชอบทานผลไม้นะผลไม้ทุกชนิดมีวิตามินซีแต่ว่าเราทานน้อยจะทานเป็นรสทานเป็นเข่งเป็นหลัวก็ยังไม่ได้เท่ากันหนึ่งเม็ดนะหนึ่งเม็ดเนี่ยหนึ่งพันมิลลิกรัมเม็ดใหญ่ ทานง่ายแล้วก็วิตามินดีวิตามินดีเนี่ยเป็นวิตามินเหลวนะ อ่าวิตามินเหลวอ่าคือเขาเคลือบ ใช้อ่าเหมือนอ่าเป็นอ่าผลไม้อะไรสักอย่างเนี่ยเคลือบเป็นอ่าแคปซูลพอทานเข้าไปเหลวก็ถึงละลายก็ได้เลยเป็นแคลเซียมนะคะวิตามินดีของอาจารย์เป็นวิตามินรวมแคลเซียม อ่าถ้า บี อาจารย์ไม่แนะนำให้ทานวิตามิน บี ของอาจารย์เนี่ยมันจะมีกลิ่นเล็กน้อยบางคนทานไม่ได้อาจจะเลอะอะไรจะจะได้กลิ่นอ่ะเพราะว่าบางคนให้หมอสั่งแล้วกันแต่วิตามินดีกับวิตามินซีควรรับประทานแล้วก็อย่าลืม ช่วยสนับสนุนก็ขอบพระคุณมากๆกะปิของอาจารย์นะกะปิหวานนะมีกุ้งตัวเล็กๆมีเคยตัวเล็กอยู่ข้างในของใต้แท้สั่งมาได้นะคะ ก็ตามนี้เนาะวันนี้ก็ ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาติดตามกันอย่าลืมกดแชร์เอาไว้นะคะมีอะไรก็โทรทักถามกันได้ถ้าหากพี่น้องอยากจะให้โทรกลับนะคะเพื่อเป็นสมาชิก วี ไอ พี เนี่ยทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ในนี้นะคะอาจารย์รดาพาเติมบุญใต้คอมเมนต์หรือว่าจะอยู่เข้าไปในเพจก็ได้เพจก็อาจารย์รดาชี้ทางรวยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะพิมพ์พิมพ์อาจารย์รดาชี้ทางรวยยาวเลยไม่ต้องมีเว้นวรรคอะไรอรดาอะไรไม่ต้องอาจารย์รดาชี้ทางรวยแล้วก็เข้าไปกดในแว่นขยายนะแล้วก็กดหาก็จะเจอเลยค่ะเนาะสำหรับท่านใดที่อยู่เมืองนอกอ่าไม่โทรมาไม่สะดวก ค่าโทรมันแพงเนาะก็ติดต่อกันทางทางเฟซทางทางเพจนะ Facebook อาจารย์รดานะคะ อ่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็อาจารย์ก็เอาเลขสองตัวมาให้แล้วเนาะให้พี่น้องแคปอีกทีแล้วกันเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยขอให้เลือกได้เลขดีๆขอให้มีรางวัลใหญ่ๆแล้วก็ทำบุญกันเยอะๆเนาะทำตรงไหนก็ได้ช่วยซื้อของก็เรียกว่าทำบุญเหมือนกันนะ เพราะว่าเงินตรงนี้เอาไปช่วยเหลือคนยากไร้ คนที่ด้อยโอกาสกว่าเรานะคะอาจารย์ทำมาสิบกว่าปีเนาะก็ไม่ไม่ไม่หวังที่จะให้พี่น้องโอนเงินกันมาเฉยๆอันนี้เราไม่เบียดเบียนกันเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจมันก็ย่ำแย่ทุกคน ก็ปากกัดตีนถีบอย่างที่ว่านั่นเนาะเราเข้าใจไม่เบียดเบียนกันแต่ถ้าหากท่านเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟืออยากทำบุญอันนี้อาจารย์ไม่ว่านะคะอยากทำบุญอยากช่วยชีวิตคนอยากยื้อชีวิตคนหนึ่งคนบางคนนะใช้ชีวิตไม่มีไม่มีอะไรยามแก่เนี่ยไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครคิดจะ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เราก็ช่วยกันอาจารย์เนี่ยพยายามบอกพี่น้องใน วี ไอ พี หรืออะไรก็แล้วแต่ให้ช่วยกันถ้าท่านพอช่วยได้ก็ช่วยนั่นแหละอาจารย์ก็ตามกำลังทรัพย์ของของเราเนาะบางทีค่า ค่าดมยา นะค่าผ่าตัด บางทีเลือดคนละกรุ๊ป เขาก็พอช่วยเราปุ๊บเขาก็ต้องหาเลือดสำรองเก็บไว้เหมือนกันธนาคารเลือดเนาะบางทีก็หลายๆอย่างเนาะก็ไม่เป็นไร อ่ะก็ตามนั้นตามกำลังทรัพย์นี่แหละเนาะใครอยากช่วยใครอยากอะไรก็เข้ามาใครอยากได้เลขนะ เข้ามาได้แล้วอย่ารีรอเดี๋ยวจะบอกว่าอันนู้นก็อั้นครึ่งอันนี้ก็อั้นครึ่งรอบนี้เราไม่ต้องกลัวนะออกสัญจรออกไปเถอะอาจารย์ไม่กลัวเลยเพราะว่าเคยออกสัญจรนี่แหละออกบางทีออกทุกตัวเลยออกทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวทั้งวิ่งทั้งอะไร แล้วก็เลขเลข อ่า อ่าบางท่านไม่เข้าใจเนาะขอคุยอีกสักนิดนึงเลขมูลนิธิเนาะมูลนิธิที่เขาขอให้ช่วยว่า ให้คนเขาให้หวยเมื่อก่อนนี้เขาให้หกงวดแล้วเข้าหกงวดติดเนาะแล้วก็งวดที่เจ็ด รู้สึกจะออกสัญจรตรงไหนก็ไม่รู้แล้วมันไม่เข้าของเขาอะค่ะแต่ของอาจารย์เข้าแต่ของเขาไม่เข้าเขาก็เลยหยุดเขาก็หยุดยาวมาประมาณสองเดือนได้แล้วมั้งแล้วรอบนี้เขาก็มาทำใหม่ มาทำใหม่เขาก็เขาเหมือนเดิมเมื่อก่อนนี้เขาขอให้อาจารย์ใช้เบอร์เนี้ย แอดมินเป็นคนทำให้อาจารย์ก็เลยช่วยเหลือเขาแล้วเพราะว่าทำสายบุญเหมือนกันก็ให้เขาเอาเบอร์นี้เข้ามาก็โทรเข้ามาแล้วก็ พอโอนเงินปุ๊บค่าสมัครค่าอะไรเนี่ย ก็เขาก็ โอนเข้ามาในบัญชีไทยพาณิชย์เหมือนของอาจารย์แต่เลขตัวเลขตัวยอดเงินมันไม่เหมือนกันเขาจะรู้เลยเพราะว่าบอกบอกแอดมินเลยว่าเงิน มูลนิธิอะไรเงี้ยก็เขาก็จะให้เลขเลขสองหางหรือหางหนึ่งนี่แหละประมาณนั้นแต่เขาไม่บอกว่าบนหรือล่างนะของเขาเข้าดีอยู่ เนาะใครสนใจก็ อยากจะจะได้แบบนี้ก็ยอดเงินเงินให้ทำบุญน้อยหน่อยแต่ถ้าเข้าสมาชิกอาจจะเป็นเงินเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคนทุกคนอยากได้แค่ชั่วคราวอยากได้งวดเดียวก็ ก็แล้วแต่ท่าน อันนี้ก็อาจารย์ก็แค่เป็นสะพานบุญให้เท่านั้นเองเนาะเราไม่ว่ากัน อันนี้ก็แค่บอกมา เขาขอให้ช่วยก็ช่วย เราช่วยเขาได้ก็ช่วย ทั้งๆที่บางครั้งเรา <laughs> เป็นบางคนไม่ได้นะโอ้ยฉันก็ให้หวย ฉันก็ไอ้นี่เหมือนกัน แล้วเงินไปเข้าที่อื่น เอาเข้าฉันไม่ เราไม่ว่ากันเนาะช่วยเหลือได้ช่วยกันไป เพราะว่าทำบุญเหมือนกัน อาจจะเป็นคนละสายก็จริงทำเหมือนกันค่ะ เออก็เหมือนอาจารย์ไปทำบุญนะซื้อ อ่างวดที่แล้วเนี่ยรอบที่แล้วอ่าแล้ววันนี้จะต้องไปด้วยนะ <laughs> อาทิตย์แล้วไปซื้อข้าวสาร ไปทำบุญลงศพ แล้วก็ผ้าห่อศพแล้วก็ซื้อน้ำเพราะว่าพี่น้องบางท่านบอกว่าไม่มีเวลาไม่มีโอกาสเลย ถ้าอาจารย์ทำก็อยากจะทำด้วยเขาก็โอนเงินมาอาจารย์ก็อาจารย์ก็ช่วยทำให้ก็เขียนชื่อ แล้วก็ส่งสลิปมาอาจารย์ก็ทำตามนั้นนะคะเขียนเอาไว้ไปนั่งเขียนนานเนี่ย <laughs> นั่งเขียนนานแต่ไม่เป็นไรเราอิ่มใจนะแล้วใครอยากทำก็ได้นะเพราะว่าวันนี้ตอนช่วงบ่ายอาจารย์ก็จะเข้าไปอีกนะคะไปเพราะว่ามีมีคนเขา บริจาคอยากจะทำโลงศพอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่บางคนก็ขอบพระคุณนะคะมีใครไม่ทราบเนาะออกไม่ประสงค์ออกนามเมื่อวานนี้โอนมายี่สิบบาทอาจารย์ก็จะเขียนไปนะคะเขียนก็อุทิศให้ก็โปรดรับพรแล้วกันนะคะขอบพระคุณมากเออเมื่อวานนี้มีเงินเข้า แอดมินก็บอกอาจารย์มีเงินเข้าไม่ไม่ประสงค์ออกนามมายี่สิบบาทขอบพระคุณมากๆเท่าไหร่ก็เป็นบุญค่ะเนาะขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็อาจารย์ก็กล่าวถึงท่านแล้วนะไม่ทุกอย่างไม่ ไม่ ไม่ติดไม่ขัดนะ เรารับรู้เรารับทราบเราก็จะพูดนะคะจะอธิษฐานถึงท่านนะคะขอบพระคุณมากๆไม่ว่าจะเป็นสิบบาทห้าบาทสามบาทอะไรอาจารย์ก็จะโมทนาพระคุณให้นะคะขอบพระคุณมากๆ บางทีเราก็ตื้นตันนะสำหรับพี่น้องเนี่ยไม่ทิ้งกันตลอดมานะคะ อ่ะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง อยู่กันอยู่กันไปนานๆอาจารย์ยังอยู่พี่น้องก็ยังอยู่แล้วก็ดูแลตัวเองไม่ เราไม่ไปเบียดเบียนลูกหลานก็ดีที่สุดเนาะเดินแบบ อกตั้งหลังตึงแบบไม่ คือ ไม่ต้องไม่นั่งไปไปยืนถือไม้กระเท้าเนาะแล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน เขาบอกคนเราเนาะเสียชีวิตไปลูกหลานยังยิ้มได้เพราะว่าเรามี เราไม่เบียดเบียนเขาเราทำอะไรไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยถึงจะไม่มีทรัพย์สินให้เขามากมายแต่เราก็ไม่เบียดเบียนไม่อะไรมันมีความสุขค่ะเนาะอ่ะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ